สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และยินดีต้อนรับเข้าสู่ Database Mini สำหรับหัวข้อในวันนี้คือ SA-2 Samson จากหนังเรื่อง Avatar SA-2 Samson คือมดงานของ อาร์ ดี เอ เฮลิคอปเตอร์สองใบพัดที่ได้รับการออกแบบสำหรับภารกิจขนส่งเสบียงและเจ้าหน้าที่ไปยังไซต์วิจัยที่อยู่ห่างออกไปจากฐานทัพหลัก ใบพัดกำลังขับเคลื่อนสูงทั้งสองทำให้แซมสันสามารถปฏิบัติการได้ทั้งในป่าดิบและภูเขาสูงของแพนโดล่า ถึงแม้ว่าจะมีการติดตั้งอาวุธ แต่ก็มีเป้าหมายสำหรับการป้องกันตัวมากกว่าการโจมตี ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่มันมักจะตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีบ่อยครั้งในสนามรบบนโลก แต่บนแพนโดล่ามันเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญที่สุดของปฏิบัติการของ อาร์ ดี เอ แซมสันมีขนาดเท่ากับเฮลิคอปเตอร์แบล็กฮอคของช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ มันคืออากาศยานแบบขึ้นลงในแนวดิ่ง missile pod ที่ติดตั้งอยู่ด้านข้างของตัวเครื่อง สามารถยิงได้ทั้งจรวดสำหรับเป้าหมายในอากาศและภาคพื้น สำหรับเป้าหมายหลักของแซมสันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเครื่องบินจู่โจม มันจึงไม่ได้มีเกราะที่หนามาก แต่ก็มีการเสริมแผ่นเหล็กที่ตัวเก้าอี้ของนักบิน และยังมีการเสริมพลังป้องกันให้กับกระจกของห้องคนขับ เพื่อให้สามารถรับการโจมตีจากลูกธนูขนาดใหญ่ของชาวนาวี อย่างไรก็ตาม ชาวนาวีก็เรียนรู้วิธีที่จะผสมความเร็วในการบินดิ่ง เข้ากับลูกธนู เพื่อเจาะทะลุกระจกเครื่องบินของ อาร์ ดี เอ นอกจากจรวด missile ยังมีการติดตั้งปืนกลไว้ที่ประตูทั้งสองข้าง โดยสามารถเลือกที่จะติดตั้งได้ทั้งปืน สามสิบ Caliber เอ็ม หกสิบ หรือ ห้าสิบ Caliber Hydra โดยปืนทั้งสองข้างจะถูกควบคุมโดยพลปืนที่โดยสารอยู่ด้านหลัง แต่ในเหตุจำเป็น ปืนกลทั้งสองสามารถถูกล็อกให้เล็งไปด้านหน้า และสามารถควบคุมการยิงได้โดยตัวของนักบินเอง ซึ่งจะต้องทำการเล็งโดยการหันหน้าของเฮลิคอปเตอร์ทั้งลำไปอย่างเป้าหมาย ไม่ต่างจากการเล็งอาวุธของเครื่องบินในสมัยสงครามโลก ใน cockpit ที่ถูกตัดขาดจากบรรยากาศภายนอก ประกอบไปด้วยเก้าอี้สี่ที่นั่ง ภายใน cockpit ได้มีการอัดแรงดันให้มากกว่าภายนอกตลอดเวลา เพื่อป้องกันการรั่วซึมของอากาศที่เป็นพิษของแพนโดล่า หากมีรอยรั่วเกิดขึ้น แรงดันภายในที่มากกว่าจะดันอากาศที่เป็นพิษออกไปด้านนอก เมื่อเกิดรูรั่ว ถังสะสมแรงดันที่ถูกติดตั้งไว้ จะเพิ่มแรงดันขึ้นไปอีกระดับ และยืดเวลาในการดันอากาศที่เป็นพิษไม่ให้เข้ามาด้านใน จนกว่าตัวของเฮลิคอปเตอร์จะสามารถกลับไปยังฐาน หรือจนกว่าลูกเรือจะสามารถหาวิธีอุดรูรั่วได้สำเร็จ หากแซมสันไม่สามารถที่จะกลับไปที่ฐานทัพได้ทันเวลา หรือมีการรั่วที่มีขนาดใหญ่กว่าที่ลูกเรือจะสามารถอุดได้ ที่เก้าอี้แต่ละตัวจะมีการติดตั้งหน้ากากหายใจฉุกเฉินเอาไว้ โดยเชื่อมต่อกับระบบอากาศของตัวเครื่อง และยังมีหน้ากากพกพาแบบ Exopack อีกด้วย นอกจากนั้นยังมีอุปกรณ์ฉุกเฉินอื่นๆ เช่น ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ ถังดับเพลิง พลุไฟสัญญาณ ชุดปฐมพยาบาล เสบียงฉุกเฉิน อุปกรณ์สื่อสาร ไปจนถึงอาวุธพกพาขนาดเล็ก เนื่องจากว่าแซมสันถูกออกแบบสำหรับใช้งานบนโลก ห้องโดยสารที่สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ สิบสอง คนที่อยู่ด้านหลัง จึงเป็นแบบเปิดโล่ง ทำให้ผู้โดยสารทุกคนต้องใช้หน้ากากในการหายใจบนแพนโดล่า ซึ่งผู้โดยสารสามารถต่อสายหน้ากากของตนเข้ากับระบบอากาศของแซมสันในระหว่างที่โดยสาร เพื่อประหยัดอากาศใน Exopack ของตัวเองได้ ระบบผลิตออกซิเจนของแซมสันมีความสามารถในการเติม cockpit ให้เต็มด้วยออกซิเจนได้หลายครั้ง ทำให้นักบินและลูกเรือสามารถเข้าออกจากห้อง cockpit ได้ในขณะที่ปฏิบัติการอยู่บนแพนโดล่า ถึงแม้ว่าแซมสันจะได้ถูกใช้บนโลกเป็นเวลาหลายศตวรรษ และมีประวัติการปฏิบัติการที่ดีเยี่ยม ในปัจจุบันมันเป็นอากาศยานที่ตกรุ่นและถูกปลดประจำการไปแล้ว ซึ่งสามารถพบเห็นได้เพียงแค่ในงานแสดง หรือในกลุ่มของกองทัพกองโจรจากประเทศโลกที่สามเท่านั้น แซมสันถูกออกแบบมาเพื่อบินในสภาพอากาศแบบสุดขั้ว อย่างเทือกเขาหิมาลัย และป่าดิบชื้น มันสามารถปฏิบัติการได้ทั้งในอากาศที่หนาแน่น หรือเบาบาง และในระดับอุณหภูมิต่างๆ มันยังเป็นเครื่องจักรที่สามารถบำรุงรักษาได้ไม่ยากอีกด้วย และเมื่อ อาร์ ดี เอ ต้องการอากาศยานที่ผลิตได้ง่าย และสามารถรับมือกับสภาพอากาศของแพนโดล่า แซมสันจึงเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่ง ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างของแซมสันถูกอัปเกรดเพื่อรับมือกับสนามแม่เหล็กของแพนโดล่า แต่เมื่อต้องบินในสนามแม่เหล็กที่รุนแรงเป็นพิเศษ อย่างหุบเขาลอยฟ้าที่มีชื่อเรียกว่าฮาเลลูยา ที่ที่ระบบนำทางอิเล็กทรอนิกส์ส่วนใหญ่จะไม่สามารถใช้งานได้ ระบบการบินสุดล้ำสมัยที่ใช้เวลาหลายร้อยปีในการพัฒนา จึงหมดประโยชน์ไปในทันทีเมื่อต้องบินในน่านฟ้านี้ นักบินต้องบินด้วยตาและระบบพื้นฐานที่เป็นแบบอนาล็อกเท่านั้น จะมีเพียงแค่นักบินที่มีประสบการณ์ที่จะได้รับอนุญาตให้บินในเขตของภูเขาฮาเลลูยา นอกจากคลื่นรบกวนและเมฆที่บดบังวิสัยทัศน์แล้ว ตำแหน่งของภูเขาลอยฟ้าจะหมุนรอบสนามแม่เหล็กอยู่ตลอดเวลา นักบินที่บินในบริเวณนี้จึงต้องคอยบินมาที่นี่ตลอดเวลา เพื่ออัปเดตตำแหน่งของภูเขาในปัจจุบัน ดังนั้นตามปกติ นักบินที่ได้รับหน้าที่ในการบินเป็นประจำในบริเวณนี้ก็จะเป็นนักบินคนเดิมตลอด แซมสันมีความสามารถในการยกที่น่าเหลือเชื่อ ซึ่งเมื่อรวมกับชั้นบรรยากาศที่หนาแน่น และแรงดึงดูดที่น้อยของแพนโดล่า มันสามารถยกห้องแลบที่มีน้ำหนักรวมมากกว่าตัวของมันเอง และยังคงไต่ระดับสูงได้ ใบพัดของแซมสันที่เป็นแบบระบบปิด ได้มีการติดตั้งใบมีดที่ส่วนหน้าที่มีหน้าที่ในการตัดเถาวัลย์ที่ชนเข้ากับขอบของใบพัด เพื่อช่วยในการบินในระดับที่ต่ำกว่าร่มไม้ของป่าแพนโดล่า ตัวเครื่องของแซมสันสามารถรับการโจมตีจากสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในน่านฟ้าของแพนโดล่า และน้อยครั้งนักที่จะมีแซมสันที่ตกจากการโจมตีจากสิ่งมีชีวิตตามธรรมชาติ เคสส่วนใหญ่ที่มีการตกของแซมสันจากการโจมตีของสิ่งมีชีวิต จะเป็นฝีมือของ Great Leonopteryx ด้วยคุณสมบัติรอบด้าน และความสามารถในการปฏิบัติการทั้งในด้านการทหารและการขนส่ง SA-2 Samson คือหนึ่งในอากาศยานที่สำคัญต่อปฏิบัติการของ อาร์ ดี เอ ทั้งหมดบนแพนโดล่า ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต รู้หรือไม่ เจมส์ คาเมรอน ได้แรงบันดาลใจของแซมสัน มาจาก prop ของเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ ยี่สิบสี่ Hind จากหนังเรื่อง Rambo First Blood Part ทู ที่เขาเคยมีส่วนร่วมในการเขียนบท นอกจากนั้นแรงบันดาลหลักของเขาอีกอย่างก็คือเฮลิคอปเตอร์ฮิวอี้จากสงครามเวียดนาม จากพาหนะทั้งหมดที่ปรากฏในเรื่องอวตาร แซมสันเป็นเครื่องบินที่ใช้เวลาในการออกแบบนานที่สุด เนื่องจากเจมส์ คาเมรอนเป็นนักบินเฮลิคอปเตอร์ เขาจึงอยากให้เฮลิคอปเตอร์ในหนังของเขามีความสมจริงเท่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทำให้ทีมงานต้องคำนึงถึงระบบต่างๆของแซมสัน อย่างองศาของใบพัดไปจนถึงระบบไฟฟ้าของห้องคนขับ พวกเขาลงรายละเอียดลึกจนถึงขั้นที่ว่าเมื่อพวกเขานำแบบแปลนของแซมสันไปให้ผู้เชี่ยวชาญทางการบินเพื่อขอ feedback ผู้เชี่ยวชาญคนนั้นตอบกลับมาแค่ว่า ผมว่าคุณน่าจะเอามันไปขับได้เลยนะ ในการถ่ายทำได้มีการสร้าง prop ขนาดเท่าของจริงขึ้น ซึ่งนอกจากขนาดแล้ว ระบบควบคุมทั้งหมดยัง base มาจากเฮลิคอปเตอร์ของจริง ทั้งแท่งควบคุม หน้าปัดไปจนถึงคันเหยียบ แม้แต่เจมส์คาเมรอนที่เป็นนักบินยังต้องออกมาบอกเลยว่าขับสนุกมาก ถึงแม้ว่ามันจะบินไม่ได้จริงๆก็ตาม แซมสันมีรายละเอียดที่สมจริงมาก จนถึงขั้นมีใบ Safety Briefing ที่สามารถพบได้ในอากาศยานทุกรูปแบบในปัจจุบัน ทางทีมงานให้ความสำคัญในเรื่องของ Sound Design เป็นอย่างมาก เพื่อให้คนดูสามารถสัมผัสได้ถึงความแตกต่างของเสียงเครื่องยนต์ของเฮลิคอปเตอร์แต่ละรุ่น
That's a Samson. That's a Scorpion.
นอกจากนั้นในฉากเปิดของหนัง เสียงเครื่องยนต์ของเครื่องบินวาคิลี่ได้มีการใช้เสียงที่มีคลื่นความถี่ที่สูงและต่ำ เพื่อเหลือช่องว่างให้คนดูสามารถได้ยินเพลงประกอบที่มีความถี่อยู่ในช่วงกลางได้อย่างชัดเจน กัปตันทรูดี้ชาคอนที่เป็นนักบินของแซมสันให้กับทีมพระเอกในหนัง ก่อนหน้านี้เธอเคยเป็นนักบินของเครื่องสกอร์เปียนมาก่อน แต่ว่าถูกย้ายให้ไปขับแซมสันแทน เนื่องจากมีปัญหากับผู้บังคับบัญชา เธอรับหน้าที่ในการรับส่งทีมวิจัยของเกรซ ทำให้เธอได้มีโอกาสในการพบปะกับชาวนาวีมากกว่านักบินคนอื่นๆ เธอจึงได้มีส่วนร่วมในการเรียนรู้วัฒนธรรมของพวกเขา และรู้ความหมายของภาษานาวีเป็นบางคำ รวมถึงเล่นกับเด็กๆของชาวนาวี ถึงแม้ว่าเด็กๆเหล่านั้นจะมีขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเธอก็ตาม ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่เธอเลือกที่จะช่วยชาวนาวี ในหนังยังมีฉากที่ถูกลบออก ซึ่งเป็นฉากที่เธอนั้นกำลังสอนวิธีทำลายเฮลิคอปเตอร์ของ อาร์ ดี เอ ให้กับนักรบชาวนาวี แซมสันทุกลำที่ปรากฏตัวในหนังจะมีหมายเลขประจำเครื่องของตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น หมายเลข สิบหก ของทรูดี้ เครื่องหมายเลข ยี่สิบสอง ที่ไล่ยิงเนทิลี่ในหนัง และหมายเลข สิบสาม ที่มีส่วนร่วมในการทำลายโฮมทรี และต่อมาก็เป็นเครื่องที่ขนส่งกำลังพลในการบุกทำลาย Tree of Souls ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Database Mini ของ Samson เอส เอ ทู จากหนังเรื่องอวตาร ต้องบอกเลยว่าเป็นดีไซน์ที่ผมชอบมากๆจากเฮลิคอปเตอร์ไซไฟทั้งหมดเลยทีเดียว ถ้าพูดตามตรงเนี่ยคงเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียว แต่ว่า เอ่อล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปดูเรื่องดูนมานะฮะ ซึ่งดีไซน์ของเฮลิคอปเตอร์ในเรื่องนั้นเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเกือบจะมาสูสีกันแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ยผมก็คงเลือก เอส เอ ทู มากกว่านะฮะ เพราะว่ามันดูสมจริงมากกว่านั่นเอง ก็ดูเหมือนว่าในอวตารภาคต่อไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นแซมสันรุ่นใหม่ด้วยนะครับ และผมก็หวังว่าพอหนังภาคสองออกมาเนี่ยเราจะมีพวกโมเดลหรือว่า figure ออกมาขายมากขึ้นนะฮะ เพราะว่าว่าไงดีล่ะ คือหนังมันขายดีขนาดนี้แต่เทียบกับเรื่องโมเดลพวกเฮลิคอปเตอร์ต่างๆเนี่ยมันมีออกมาน้อยเหลือเกินนะครับ อยากให้มีออกมาเยอะกว่านี้นั่นเอง สำหรับวิดีโอนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ อาร์ ดี เอ นะฮะ ซึ่งจะเป็น ฝั่งของมนุษย์ในหนังเรื่องอวตารนั่นเองนะครับ ซึ่งวิดีโอตอนนี้เนี่ยเป็นแค่ตอนย่อยเท่านั้น ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูตอนหลักเนี่ยก็อย่าลืมคลิกย้อนกลับไปดูด้วยนะครับ จะได้รู้เนื้อเรื่องของ อาร์ ดี เอ ทั้งหมดอีกที และถ้าเกิดคุณสนใจในยุทโธปกรณ์ของ อาร์ ดี เอ อื่นๆ จากหนังเรื่องอวตาร ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของ The Game Room ไปด้วย สำหรับวันนี้ผมชื่อพิมิก แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ